ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุน
โดยการกดที่ปุ่มสนับสนุนนะครับ
เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ราชาอสูรเทพ8มือกำลังนั่งอยู่บนที่นั่งหลักเขาสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ อะไรคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์อสูรเทพ8แขน นั่นคือจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ไม่ย่อท้อ เขาไม่เคยรู้ว่าการล่าถอยหมายถึงอะไร จิตวิญญาณการต่อสู้ที่แข็งแกร่งแต่ทว่าลูกชายที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดเก่งและฉลาดที่สุดกลับพ่ายแพ้ให้กับสิ่งนี้จริงๆเห็นได้ชัดว่าเขาถูกอีกฝ่ายข่มขู่ดังนั้นเขาจึงทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ถ้าเขาสังเกตอย่างรอบคอบหรือแม้กระทั่งทำการโจมตีเบื้องต้น เขาอาจจะมองเห็นได้ทันทีว่าฐานะปัจจุบันของคู่ต่อสู้นั้นไม่มีอยู่จริงเลย แผนทั้งหมดถูกต้อง หลังจากสังเวยชีวิตของชนเผ่ามากมายในที่สุดพวกเขาก็มีโอกาสกลับมาอีกครั้ง แต่ทว่าขั้นตอนสุดท้ายนี้ล้มเหลวที่จะดำเนินการให้สำเร็จหลังจากสูญเสียภรรยาของเขาและสูญเสียกองกำลังชนเผ่าจำนวนมากเสียชีวิต และคิดตั้นในการฝึกฝนก็หายผลลัพธ์สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเลย ราชาอสูร8มือที่ลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหันไม่มีความละอายที่จะอยู่ดูการแข่งขันที่เหลือซึ่งยังไม่จบอีกต่อไปเขาก้าวออกไป เขารู้สึกว่าเขาควรจะพูดคุยกับลูกชายของเขาหลี่เมืองหลงในกลุ่มผู้ชมยังคงสับสนเล็กน้อยในเวลานี้นอกจากนี้ เขายังไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆหลานจึงฟื้นความแข็งแกร่งขึ้นมาในตอนท้ายและถึงจุดสูงสุดอีกครั้ง นี่มันขัดกับสามัญสำนึกโดยสิ้นเชิง มันคงมีเหตุผลบางอย่างใช่ไหม ในขณะนี้เสียงส่งผ่านดังขึ้นในหูของเขาและหลี่เมืองหลงก็แสดงท่าทีการตระหนักรู้อย่างฉับพลันและใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความสุขปรากฏว่าเป็นเช่นนั้น ไม่น่าแปลกใจ ไม่น่าแปลกใจเลยจริงๆว่าหลานจะมีทักษะขนาดนี้แต่ถ้าว่าวันนี้เธอโดนโจมตีอย่างหนักแล้ววันพรุ่งนี้เธอจะสู้ต่อได้หรือไม่ ภาพลวงตา เธอมีความสามารถในการสร้างภาพลวงตาจริงๆ และใช้ภาพลวงตานี้เพื่อทำให้เจ้าชายหวาดกลัว นี่คือสุดจริงๆ ดวงตาของหลี่เหมิงหลงสว่างขึ้นทันทีในใจของเขา หลานเจ้าหญิงมังกรทองฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง และเธอก็กลายเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญและมีไหวพริบ ผู้หญิงคนนี้คู่ควรกับข้า เมื่อนั้นเขาก็สามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ด้วยตัวเอง เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็แอบกำหมัดแน่น ไม่รู้ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่เขาก็ต้องเอาชนะเธอให้ได้ โอกาสเช่นนี้ไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม แสงและเงากระพริบ และมีร่างสามร่างปรากฏขึ้นในพื้นที่เปิดโล่ง ที่เต็มไปด้วยชีวิตในคฤหาสน์เทียนมา อัศวินมังกรแสงจางเหลียงเว่ยขมวดคิ้ว และจ้องมองไปที่ร่างที่ยังคงหมอบอยู่บนพื้น ทันทีที่เขาปรากฏตัว ต้นไม้ที่อยู่รอบๆก็เหี่ยวเฉาและแตกสลายอย่างรวดเร็ว ไปชิวๆยืนเคียงข้างด้วยใบหน้าซีดเซียว ด้วยแววตาที่เป็นกังวลเธอพูดขึ้นว่า ท่านอัศวินมังกร น้องสาวของข้าเป็นอย่างไรบ้าง จางเหลียงเว่ยโบกมือราวกับว่าเขารู้สึกอะไรบางอย่างที่จริงจัง ในขณะนี้แสงประกายอีกครั้ง และมีอีกร่างหนึ่งเข้ามาหาพวกเขา และมันคืออัศวินมังกรรุ่งอรุณจางจือซางที่มาถึง อัศวินมังกรทั้งสอง ยืนอยู่ข้างๆหลานเซียนอยู่ในเวลานี้ มองดูเธออย่างเงียบๆ รู้สึกถึงรัศมีแห่งการทำลายล้างบนตัวของเธอ พี่รอง ข้าไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของหลาน ทำไมอาการของเธอจึงไม่มั่นคงและสับสนขนาดนี้ อัศวินมังกรแสงจางเหลียงเว่ยกล่าว ใช่ ด้วยความแข็งแกร่งในระดับอัครพรหมายุทธของเขา เขายังคงไม่รู้สึกถึงสถานการณ์เฉพาะของหลานเซียนอยู่อย่างชัดเจน เพราะสถานะปัจจุบันของเขาแปลกเกินไป พลังทำลายล้างเหล่านั้นดูเหมือนจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาจนหมดและบุกรุกอยู่เสมอ แต่พลังงานของเขาเองดูเหมือนจะไม่ถูกทำลายด้วยวิธีเหตุนี้ แต่เขายังคงแนะนำการฉีดพลังทำลายล้างต่อไป ทำให้ลมหายใจของเขาเองไม่เสถียรอย่างมาก จงจือซางหลีตาลงเล็กน้อย ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยแสงแห่งพระเจ้า และจิตสำนึกทางพระเจ้าอันทรงพลังของเขา ก็ห่อหุ้มหลานเซียนอยู่แทบจะในทันที หลังจากนั้นครู่หนึ่งอัศวินมังกรก็อดไม่ได้ที่จะดูแปลกๆ เขามองไปที่หลานเซียนอยู่จากนั้นมองไปที่ไปซิวซิวข้างๆเขา และในที่สุดดวงตาของเขาก็กลับไปมองที่จางเหลียงเว่ยและพูดว่า ผู้หญิงคนนี้กล้าคิดจริงๆ ปากของจางจือซางกระตุกเล็กน้อย ด้วยสีหน้าแปลกๆ ในความแปลกประหลาดยังคงมีความชื่นชม อย่างเห็นได้ชัดอีกด้วย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จางเหลียงเว่ยถามด้วยความสงสัย อัศวินมังกรรุ่งอรุณจงจือซางกล่าวว่า เธอกำลังนำพลังทำลายล้างสูงเข้าสู่ร่างกายของเธอเพื่อช่วยเธอระงับการฝึกฝนของเธอเอง และป้องกันไม่ให้การฝึกฝนของเธอเองสูงเกินไป และจะไม่สามารถควบคุมมันและทะลุทะลวงผ่านได้ นี่คือเรื่องจริง จางเหลียงเว่ยพูดด้วยความประหลาดใจว่า ท่านหมายถึงว่าเธอกำลังใช้พลังงานทำลายล้างนี้ เพื่อปราบปรามสายเลือดและพลังมังกรของเธอเอง เพื่อที่เธอจะได้แก่เป็นพระเจ้าในภายหลังและสะสมมากขึ้นงั้นเหรอ จงจือซางพยักหน้าและพูดว่า แค่นั้นแหละ ยิ่งไปกว่านั้น อาการบาดเจ็บของเธอไม่ได้ร้ายแรงเท่าที่ปรากฏบนพื้นผิว เส้นลมปราณแทบจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆ และอาการบาดเจ็บทั้งหมดอยู่บนพื้นผิว ระดับของการฝึกฝนในร่างกายของเธอนั้น เกินกว่าผู้เชี่ยวชาญระดับเทพทั่วไปมาก และสายเลือดของเธอแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน เธอมีความสามารถมากมายและสามารถฟื้นฟูตนเองได้อย่างมาก เขากล้าพูดว่าแม้ว่าตอนนี้เจ้าชายอสูรเทพแปดมือจะเห็นภาพลวงตาแล้ว ข้าเกรงว่าเธอจะยังคงมีความสามารถในการโจมตีคู่ต่อสู้ได้ เพียงว่าภาพลวงตาก็สามารถที่จะชนะได้ เธอก็แสร้งทำเป็นได้รับบาดเจ็บ เมื่อพูดถึงสิ่งนี้ดวงตาของจงจือซางก็ฉายแววไม่เชื่อ ตอนแรกข้าคิดว่าเธอประมาทมากที่จะเสนอการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ เพื่อที่จะหาเจ้าบ่าว ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะมีความมั่นใจในตนเองอย่างแท้จริง และเธอก็สามารถทำได้จริงๆ มอบคริสตัลเทียนหยางให้เธอ แล้วปล่อยให้เธอดูดซับมัน เธอน่าจะควบคุมมันได้เร็วๆนี้ ตกลง จางเหลียงเว่ยมีสีหน้าชื่นชมเช่นกัน ก่อนหน้านี้ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว เขาก็เคยจ่ายเงินในถังชำระเงินด้วยคริสตัลเทียนหยางเพื่อที่จะต่อสู้ พวกเขาทั้งหมดเอามันกลับมาและตอนนี้ เขาก็หยิบออกมาหนึ่งอัน คริสตัลแปลกๆนี้ ตกลงไปที่มือเล็กๆของหลานเซียนโหย ในเวลานี้ไปจิวจิวสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าหินคริสตัลมีลักษณะอย่างไรในวันนี้ มันเป็นสปาทรงหกเหลี่ยมที่ใสราวกับคริสตัล จริงๆแล้วมันเป็นสีขาวน้ำนมอ่อนๆ แต่ภายในสีขาวน้ำนมอ่อนๆนั้น มีสีเขียวอ่อนของดวงอาทิตย์ มันเต็มไปด้วยลมหายใจแห่งชีวิต และนอกเหนือจากลมหายใจแห่งชีวิตแล้วดูเหมือนว่าจะมีลมหายใจพิเศษอีกลมหายใจหนึ่ง ซึ่งเหนือกว่าคุณลักษณะใดๆที่เธอรู้จักโดยสิ้นเชิง จางเหลียงเว่ยพูดเบาๆว่า ข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของคริสตัลเทียนหยางก็คือ มันมีสัมผัสแห่งการสร้างสรรค์ นี่เป็นที่มาของพลังที่แท้จริง ของดาวเทียนหลงและดาวเทียนมาของเราด้วย มันเป็นแก่นแท้ของชีวิตน่าเสียดาย การกำเนิดของคริสตัลเทียนหยางนั้นยากเกินไปจริงๆ ไม่เช่นนั้น เมื่อมีคริสตัลเทียนหยางเพียงพอเราก็ทำได้ เมื่อพูดมาถึงจุดนี้เขาก็หยุดชั่วคราวและส่ายหัวเบาๆ สร้างงั้นเหรอ ความคิดนี้เข้ามาในใจของไปซิวเซียวทันที แก่นแท้ของชีวิตอยู่ที่การสร้างสรรค์ ซึ่งตรงกันข้ามกับการทำลายล้าง หินคริสตัลเทียนหยาง มีพลังชีวิตที่ถึงระดับการสร้างสรรค์จริงๆงั้นเหรอ อย่างน้อยก็มีคำใบ้ของการสร้าง แน่นอนว่าเมื่อคริสตัลเทียนหยางลอยอยู่เหนือร่างของหลานเซียนหยูดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกถึงรัศมีแห่งการทำลายล้างด้านล่างทันใดนั้น รัศมีสีขาวอันนุ่มนวลก็แผ่กระจายออกไป และคริสตัลเทียนหยางหกเหลี่ยมก็เริ่มหมุน เมื่อมันลุกขึ้นแสงเล็กๆก็ตกลงมาจากท้องฟ้าและเจาะเข้าไปในร่างของหลานเซียนหยูอย่างเงียบๆ พลังงานทำลายล้างบนพื้นผิวร่างกายของหลานเซียนหยู ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง และมันพุ่งเข้าสู่ร่างกายของหลานเซียนหยูอย่างรวดเร็ว และชั้นเกล็ดเจ็ดสีก็ปรากฏขึ้น บนพื้นผิวร่างกายของหลานเซียนหยูด้วยบาดแผลทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้หายไปนานแล้วเผยให้เห็นเกล็ดมังกรเจ็ดสีที่สมบูรณ์สิ่งที่แปลกยิ่งกว่านั้น คือในขณะที่นอกเหนือจากเจ็ดสีแล้วดูเหมือนว่าจะมีรัศมีสีม่วงเข้มพิเศษอยู่ด้วยร่างกายของเขากลายเป็นรัศมีแปดสีรัศมีที่แปดนี้ผันผวนอย่างไม่มั่นคงอย่างมากแต่ด้วยการปล่อยลมหายใจคริสตัลเทียนหยางมันก็ค่อยๆซ่อนอยู่ใต้สีทั้งเจ็ดและค่อยๆหายไป คริสตัลเทียนหยางค่อยๆร่องลงมาและตกลงบนหน้าอกของหลานเซียนโหย รัศมีอันนุ่มนวลยังคงแพร่กระจายต่อไปจากนั้นจึงฉีดเข้าไปในร่างกายของเขา หลานเซียนโหยเพียงแค่นอนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆรัศมีที่ไม่มั่นคงบนร่างกายของเขาค่อยๆสงบลงและรัศมีบนคริสตัลเทียนหยางก็เริ่มอ่อนลงอย่างรวดเร็วและสีก็เริ่มจางลง ภายในเวลาไม่ถึง10 นาทีมันก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนคริสตัลโปร่งใส มีเสียงดังเกิดขึ้นรอยแตกปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของคริสตัลเทียนหยาง ในช่วงเวลาต่อมาคริสตัลเทียนหยางก็แตกเป็นผงและหลุดออกจากหน้าอกของหลานเซียนโหย
สิ่งนี้เมื่ออัศวินมังกรทั้งสองเห็นฉากนี้พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตะลึงไม่มีใครรู้ดีไปกว่าพวกเขาว่าพลังงานชีวิตที่มีอยู่ในคริสตัลเทียนหยางนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้หลานจริงๆแล้วใช้ชิ้นส่วนของพลังงานในคริสตัลเทียนหยางมันถูกดูดซับจนหมดไม่น่าเชื่อเลยมันมีพลังชีวิตมากกว่าดาวเคราะห์น้อยร่างกายของเธอเป็นเหวที่ไร้ก้นบึ้งหรือไม่ เกล็ดบนร่างกายของหลานเซียนหยูค่อยๆจางหายเข้าไปในร่างกายของเธอ ลมหายใจอันแสนวิเศษไหลออกมาชุดบนร่างกายของเธอยังคงได้รับความเสียหายและมีคราบเลือดมากมายแต่ใบหน้าของเธอกลับกลายเป็นสีดอกกุหลาบเพราะผ่านช่องว่างในชุดที่เสียหายนั้นมองเห็นด้านในได้ไม่ชัดเจน อัศวินมังกรทั้งสองหันกลับมาออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงการมองเธอ ลงจือซางพูดกับไปชิวๆว่า
ดูแลเธอให้ดี เธอคงจะสบายดี แล้วเธอจะตื่นในเร็วๆนี้ หากสามารถเข้าร่วมประชุมหารือในช่วงบ่ายได้ก็เข้าร่วม หากไม่สามารถเข้าร่วมได้ก็พักผ่อนในคฤหาสน์แห่งนี้ นอกจากนี้หากเจ้าเข้าร่วมไม่มีอะไร หลานก็รู้ว่าต้องทำอย่างไร แค่นั้นแหละ หลังจากพูดอย่างนั้นจงจือซางก็ขยิบตาให้จางเหลียงเว่ยที่อยู่ข้างๆเขา และร่างของทั้งสองคนก็เปล่งประกายด้วยแสง และหายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากที่พวกเขาจากไปไปเชียวๆก็รีบมาอยู่ข้างๆหลานเซียนโหยเธอรู้จักหลานเซียนโหยดีที่สุดแต่ทว่าเมื่อพลังงานทำลายล้างจำนวนมาก เริ่มบุกรุกร่างกายของหลานเซียนโหยเธอก็ยังคงหวาดกลัวจนกระทั่งแสงและเงาดวงตาเปลี่ยนไปโดยสัตว์ร้ายราชสมบัติ เธอจึงมั่นใจได้ว่าหลานเซียนโหยควรจะไม่เป็นอะไร เมื่อรวมกับคำอธิบายของสองอัศวินมังกร เธอก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นว่าหลานเซียนโหยกำลังทำอะไรอยู่ในเวลานี้ เธอรีบไปที่ด้านข้างของหลานเซียนโหยแต่ไม่ได้ขยับเขาแค่รออย่างเงียบๆ เวลาผ่านไปไม่นานหลานเซียนโหยเปิดปากของเขาและทันใดนั้นก็หายใจออกยาว เขาเป่าลมสีดำจางๆพัดไปในอากาศและค่อยๆหายไปครู่ต่อมา เขาได้ลืมตาขึ้นและเห็นไปชิวๆที่เกี่ยวข้องอยู่ข้างๆเขา เขาพยักหน้าเบาๆกับเธอและพูดว่า ข้าไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวล ไปชิวๆอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นและอยากจะตีเขา ผู้ชายคนนี้ทำให้เธอกังวลจริงๆ แต่เธอกลัวเขาจะถูกทำร้ายโดยไม่ได้ตีเขา หลานเซียนโหยพลิกตัวลุกขึ้นนั่งรู้สึกเงียบๆ เขามองดูสถานการณ์โดยรอบและพูดกับไปชิวๆว่าช่วยข้ากลับไปที่พักของเราก่อนเถอะ แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอีก หรือแสดงอะไรออกอีก ไปชิวๆไม่ได้ถามคำถามเพิ่มเติม เพียงแค่มองแวบแรกและเข้าใจโดยปริยายระหว่างพวกเขาก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอที่จะเข้าใจว่าหลานเซียนโหยหมายถึงอะไร เพื่อช่วยหลานเซียนโหยทั้งสองจึงกลับไปยังที่อยู่อาศัยในคฤหาสน์เทียนมา พวกเขามีเวลาพัก3 ชั่วโมงก่อนการประชุมช่วงบ่าย เมื่อกลับถึงบ้านเขาปิดประตูและเปิดแผงกั้นแยกในที่พักของเขา หลานเซียนโหยถอนหายใจด้วยความโล่งอก เจ้าเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ไปชิวๆถามผ่านข้อความเสียง หลานเซียนโหยส่ายหัวและเข้ามาใกล้ๆเธอพูดในระยะใกล้ว่า เจ้าชายแห่งอสูรเทพแปดมือก็ไม่มีอะไรแต่ส่วนใหญ่จะลำบากในการซ่อนตัวจากพวกเจ้าเล่ห์เหล่านั้น ใช่ของจริงความกดดันที่หลานเซียนโหยเผชิญไม่ได้มาจากคู่ต่อสู้คนก่อนของเขา หลังจากที่การแปลงร่างของอสูรเทพของเจ้าชายอสูรเทพถูกทำลาย ก็ไม่มีภัยคุกคามใดต่อเขาอีกต่อไป แต่ปัญหาก็คือแม้ว่าเจ้าชายแห่งอสูรเทพแปดมือจะพ่ายแพ้ไปแล้ว แต่เขายังคงต้องสร้างสถานการณ์เพียงพอ ที่จะให้เกมดำเนินต่อไปในวันพรุ่งนี้ และมีโอกาสที่จะได้รับคริสตัลเทียนหยางมากขึ้น ดังนั้นในเวลานั้น ทางเลือกของหลานเซียนหยูคือการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ แน่นอนว่าเขามีพละกำลังที่จะส่งการโจมตีครั้งสุดท้ายไปยังเจ้าชายอสูรเทพแปดมือ แต่จากการต่อสู้ครั้งก่อนๆเขาค้นพบว่าเจ้าชายอสูรเทพแปดมือมีสิ่งดีๆมากมายและเป็นการยากที่จะฆ่า เขาอย่างน้อยก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำแบบนั้นบนเวที เป็นการดีที่จะสังหารอสูรเทพแปดมือ เพราะมันอาจทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเผ่าพันธุ์มังกรกับอสูรเทพแปดมือได้ แต่เกมต่อๆไปของเขาอาจจะลำบากมาก ด้วยอุบัติเหตุใหญ่เช่นนี้ยังคงถูกจัดขึ้นใช่ไหม มันยากที่จะพูด เมื่อเขาไม่มั่นใจว่าจะฆ่าคู่ต่อสู้ได้ ควรใช้ให้มันเกิดประโยชน์จะดีกว่า เมื่อเผชิญกับความสนใจของผู้เชี่ยวชาญระดับเทพขั้นสูงมากมาย ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยที่จะซ่อนทุกสิ่งจากพวกเขาโดยสิ้นเชิง ดังนั้นหลานเซียนหยูจึงใช้อุปสรรคหลายอย่างเพื่อซ่อนตัวตนที่แท้จริงและจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขา กล่าวอีกนัยหนึ่งสิ่งที่ผู้แข็งแกร่งทุกคนรู้สึกเป็นเพียงสิ่งที่เขาต้องการให้พวกเขาเห็น และมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของทั้งหมดเท่านั้น ภาพลวงตาที่สร้างขึ้นโดยสัตว์ไร้ราชสมบัตินั้น มองเห็นได้ง่ายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ไม่แน่นอน ไม่อย่างนั้นร่างกายผู้หญิงของหลานเซียนโหยจะถูกเปิดเผยไปนานแล้ว เขาเป็นคนที่ปล่อยให้สัตว์ไร้ราชสมบัติจงใจควบคุม ระดับการแปลงร่างเพียงพอสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มีระดับการฝึกฝนเหนือระดับเทพที่แท้จริง ที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่คนธรรมดาไม่สามารถเข้าใจได้ ดังนั้น เจ้าชายแห่งอสูรเทพแปดมือจึงไม่สามารถมองเห็นผ่านได้โดยธรรมชาติ และถูกเขาข่มขู่โดยธรรมชาติตรงตามที่เขาคาดไว้ แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพขั้นสูงสามารถมองเห็นได้ชัดเจนดังนั้น ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพขั้นสูงเหล่านี้ รวมถึงหัวหน้าเทียนหมาและราชาอสูรเทพแปดมือจึงคิดว่าเขาไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปและอาศัยภาพลวงตา เพื่อแก้ไขภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อาจกล่าวได้ว่าเขาโชคดีมากที่ได้รับโอกาสสุดท้ายที่จะชนะในเกมนั้น จะทำให้เกิดสถานการณ์พิเศษคือความไม่เต็มใจ อสูรเทพแปดมือจะเต็มใจทำเช่นนั้นหรือไม่ไม่อย่างแน่นอน ช่างเป็นความล้มเหลว สมาชิกกลุ่มจำนวนมากเสียชีวิต และพรุ่งนี้รานเซนโยจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่นำโดยคิดต้านเทนหยางพิเศษจำนวน10กว่าอันที่รวบรวมได้ในวันนี้ ไม่ว่าอสูรเทพจะทรงพลังแค่ไหน พวกเขาสามารถที่จะย้ายไปด้านหลังเท่านั้นเผ่าพันธุ์เทียนหมาต้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเธอด้วย และจะต้องสร้างโอกาสให้กับพวกเขา สถานการณ์ในเวลานั้นยังถูกปกปิดโดยอัศวินมังกรทั้งสอง ความสามารถในการแปลงร่างอันทรงพลังอย่างแท้จริงของหลานเซียนโหยถูกนำมาใช้เพื่อรักษาร่างกายของผู้หญิงและรัศมีของเขาเองเพื่อให้ผู้อื่นไม่สามารถมองเห็นการฝึกฝนที่แท้จริงของเขาและสถานการณ์จริงในขณะนั้นได้จนกว่าเขาจะกลับไปที่คฤหาสน์เทียนมาแม้แต่จางเหลียงเว่ยก็ไม่สามารถตรวจจับจุดประสงค์ของเขาได้ทันทีแต่หลานเซียนหยูเชื่อว่าด้วยจิตสำนึกอันทรงพลัง ของอัศวินมังกรรุ่งอรุณจงจือซางเขาจะค้นพบมันอย่างแน่นอน แน่นอนว่าจงจือซางค้นพบว่าเขากำลังนำทางพลังแห่งการทำลายล้างเพื่อระงับการฝึกฝนของตนเองทำให้เขาฝ่าฟันได้ยากขึ้น มันเป็นแบบนี้จริงๆงั้นเหรอแน่นอนเมื่อชี้นำความคิดของอีกฝ่ายเรามักจะต้องให้อีกฝ่ายเห็นเหตุการณ์จริงแต่คำแนะนำที่แท้จริงนี้ดีสำหรับเขาก่อนอื่นหลานเซียนหยูต้องการให้จงจือซางยืนยันความสามารถและการสั่งสมของเขาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการพัฒนาในอนาคต เขาสามารถขอให้อัศวินมังกรเห็นด้วยกับการพัฒนาของเขาบนแท่นมังกร ประการที่สองเขาใช้พลังแห่งการทำลายล้างเพื่อปราบปรามการฝึกฝนของเขาจริงๆไม่มีอะไรที่เป็นเท็จเกี่ยวกับเรื่องนี้ การต่อสู้ในวันนี้ให้ประโยชน์แก่หลานเซียนหยูมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการต่อสู้กับอสูรเทพแปดแขนซึ่งทำให้เขาได้รับผลประโยชน์มหาศาล การเก็บเกี่ยวนี้ไม่เพียงสะท้อนให้เห็นในคริสตัลเทียนหยางเท่านั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นมันคือพลังงานทำลายล้างของอสูรเทพแปดแขนซึ่งทำให้หลานเซียนหยูรู้สึกถึงรัศมีการทำลายล้างขนาดใหญ่เช่นนี้เป็นครั้งแรกพลังทำลายล้างอันทรงพลังนี้ทำให้เขาตระหนักว่าเขาจะควบคุมพลังชนิดใดในอนาคตได้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ